สปอยหนังเรื่อง The Mask ภาคหนึ่ง เรื่องมันเริ่มต้นที่สแตนลีย์อิปคิส สแตนลีย์คิส ธนาคารหนุ่มผู้จืดจางและแสนจะธรรมดาเขามีชีวิตประจำวันที่ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยวันหนึ่งเขาเจอหน้ากากไม้เก่าๆที่ลอยอยู่ในแม่น้ำใครจะคิดว่าหน้ากากนั้นมีพลังวิเศษแฝงอยู่ เมื่อเขาสวมหน้ากากก็เหมือนกับกดปุ่มเปิดโลกจินตนาการ หน้ากากทำให้เขากลายเป็น The Mask The Mask ที่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนรูปลักษณ์แต่ยังเปลี่ยนบุคลิกเป็นคนบ้าบิ่นที่มีพลังเหนือมนุษย์ สแตนลีย์ในคราบ The Mask ใช้พลังวิเศษทำเรื่องบ้าๆบอๆที่ไม่มีใครคาดคิดเช่นเปลี่ยนเสื้อผ้าในพริบตาวิ่งไล่ตามรถด้วยความเร็วปานสายฟ้าและที่เด็ดที่สุดคือการจีบสาวเสน่ห์เหลือล้นแบบไม่อายใคร เขาไปจีบที่หน้าที่นึคาไลสาวสวยสุดเซ็กซี่ด้วยท่าทีฮีโร่สายฮาที่ใครก็ต้องหลงรัก แต่ไม่ใช่แค่ความฮา ที่เขาเจอเพรามีวายร้ายชื่อดอเรียน ดอริอันไทเรล ที่อยากได้พลังของหน้ากากไปใช้ในการครองโลก สแตนลีย์ต้องรับมือกับดอเรียนและพรรคพวกที่พยายามทำลายเขาแต่ด้วยความฉลาดเฉลียว และความบ้าบิ่นของเดอะ มาสเขาใช้พลังของหน้ากากเล่นงานพวกวายร้ายด้วยวิธีที่ทั้งตลกและแปลกประหลาด ในตอนสุดท้ายเป็นฉากการต่อสู้ครั้งใหญ่สแตนลีย์ในคราบเดอะมาสต้องต่อสู้กับดอเรียนที่ใส่หน้ากาก และกลายเป็นวายร้ายทรงพลังที่ไม่มีใครหยุดได้ แต่เดอะมาสใช้ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์และท่าเต้นสุดอลังการในการต่อสู้กับดอเรียนฉากนี้เต็มไปด้วยความฮาและความบ้าบิ่นที่ทำให้คนดูหัวเราะจนท้องแข็ง ในที่สุดสแตนลีย์สามารถเอาชนะดอเรียน และทิ้งหน้ากากในแม่น้ำเพื่อไม่ให้พลังอันตรายนั้นตกอยู่ในมือคนผิดอีกแต่ไม่ว่ายังไงสแตนลีย์ได้เรียนรู้ว่าความมั่นใจในตัวเองและความเป็นตัวเองนั้นสำคัญกว่าพลังพิเศษ ใดๆ และเขายังได้สาวสวยทีน่ามาเป็นแฟนด้วย ใครจะคิดว่าหน้ากากไม้เก่าๆจะเปลี่ยนหนุ่มจืดจางให้กลายเป็นฮีโร่สุดบ้าบิ่น สแตนลีย์ตอนนี้ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นสแตนลีย์ฮาโลวีนซะแล้ว ทีน่าคงสงสัยว่าเจอเจ้าชายอสูรหรือเจอเจ้าชายสายฮากันแน่ เดอะมาสไม่ใช่แค่ฮีโร่ แต่เป็นฮีโร่ที่ทำให้วายร้ายหัวเราะจนยอมแพ้ นั่นแหละคือเรื่องราวของ The Mask หน้ากากเทวดาภาคหนึ่งที่เต็มไปด้วยความฮาและการผจญภัยแบบไม่มีวันลืม